สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเอ่อ ผมจะมาบอกวิธีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำบูท สำหรับตัว โปรแกรมขุดก็คือ Hive OS นะครับ ในระบบ Linux นั่นเอง ซึ่ง หลายๆคนเนี่ยก็คือเริ่มต้นก็คือ ใช้เป็น NiceHash นะครับ ซึ่งผมเองก็ใช้ NiceHash นะครับ มันง่ายดีบน Windows นะฮะ แต่ว่าการจัดการระบบของตัว NiceHash นะมันผมคิดว่าค่อนข้างที่จะไม่โอเคแล้วก็ไม่นิ่งเนาะ อ่าผมก็เลยมา อ่ารันใน hiveos ดีกว่า นิ่ง ๆ ดิ Overclock โอ ซี เปลี่ยนกระเป๋าตังค์หรือว่า แม้กระทั่งเปลี่ยน pool เนี่ยมันง่ายแล้วก็สะดวก แล้วก็ค่อนข้างที่จะกินทรัพยากรเครื่อง น้อยมาก ๆ ครับผม กินไฟก็นิ่งด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้เรา หนึ่งเลยครับ ต้องมี Flash Drive กันครับ นี่ Flash Drive นะครับ หลาย ๆ คนก็ เท่าที่ผมพบเจอนะ ไปเจอ รีบซื้อใน Shopee เจอ ของปลอมนะฮะ คือเสียบไปปุ๊บ รันเอ่อจะมาทำตัว บูท โอ เอส เนี่ย แป๊บเดียวฮะ ไม่ถึง หนึ่ง นาทีบินเลยครับ แฟลชไดรฟ์ปลอมนั่นเอง เนี่ยแฟลชไดรฟ์ของแท้อย่างนี้มันถูกนะครับ ซื้อ Advice ก็ได้ฮะ ซื้อใน Shopee ร้านที่แบบ Official เนาะ SanDisk Official เนี่ย ตัวผมที่จะเลือกใช้เนี่ย ผมจะเลือกใช้ตัวบางๆหน่อย เพื่อง่ายต่อการเสียบไม่ไปติดเมาส์ไปติดคีย์บอร์ดไปติดพอร์ตช่องอื่นๆนะฮะนี่ผมใช้เป็นตัวนี้เห็นไหม เนี่ยสามสองจิกแล้วก็ ผมต้องบอกว่า แนะนำเป็นตัว ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ สองจุดศูนย์ อย่าไปใส่ใช้นะฮะ สามจุดศูนย์ มันแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เองครับ สองจุดศูนย์ เฟี้ยงทิ้งไปเลยฮะ มันหมดยุคแล้วเนี่ย เนี่ยมันบางด้วยนะครับ อ่า สามสองจิกเหลือๆฮะ แล้วทีนี้พอเรามี Flash Drive แล้วเนี่ย ก็ เราต้องมีตัว โปรแกรมนี้ Balena Etcher นะครับ เนี่ยก็พิมพ์ใน Google balena etcher dot io แล้วก็ไปโหลดตัวโปรแกรม มันมีทั้งตัวแพลตฟอร์มของ Windows แล้วก็ Mac โอ เอส ก็สามารถเขียนบูตได้นะครับอ่า สามารถโหลดได้ทั้ง สอง แพลตฟอร์มเลย เราก็โหลดมา โหลดมาปุ๊บก็ install ครับ install ตัว อ่าไอ้นี่ Balena มาเลย เปิด Balena เข้ามา นี่ Balena ตัวนี้ เปิดเข้ามานะครับอ่ะ เปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราต้องทำไงต่อ Flash from file ครับ มันก็จะหาตัวไฟล์ img image file เนี่ยของ hiveos เอาจากไหนล่ะ นี่ครับ กลับไปที่นี่ฮะ เว็บ hiveos dot com slash install slash นะครับ หรือว่าพิมพ์งี้ก็ได้ hiveos download ครับ อ่า hiveos download แล้วก็เลือก install hiveos นะฮะ แล้วทีนี้ เห็นไหมมันมีหลายหลายตัวมาก มี ASIC ASIC Hub อะไรพวกนี้ แต่เราใช้ จี พี ยู นะครับ จี พี ยู คือการ์ดจอนั่นเอง จะโหลดเป็น torrent หรือว่าโหลดเป็น zip ก็ได้ จริงๆ ไฟล์มันเล็กนิดเดียวครับ เราโหลดเป็น zip ไปเลย กดนี่ฮะ มันก็ดาวน์โหลดเห็นไหม แต่ผมมีไว้อยู่แล้ว พอดาวน์โหลดเสร็จสิ้นปุ๊บเนี่ย ผมก็แตกไฟล์ครับ เดี๋ยวไปดูก่อน ผมเอาไว้ในไหนวะ แตกไฟล์ hiveos อ๋อ นี่ผมไว้ใน ในไหนสักอย่าง ขอประทานอภัยที่เห็นอะไรบางอย่างนะครับ เป็นเรื่องปกติ นี่ hiveos เห็นไหมอ่า ผมเอาไว้ตรงนี้ hiveos ศูนย์จุดหกสองหนึ่งสอง มันจะได้เป็นไฟล์แรมา แล้วเราก็มาแตกไฟล์ให้มันเป็น dot ให้มันเป็นไฟล์แบบนี้เนาะ อ่า ให้มันเป็นไฟล์แบบนี้ โอเค ปิดทิ้งไป กลับไปที่เบเลน่าแล้ว เรามีไฟล์แล้วฮะ กด select แล้วไปหาที่อยู่ของ hiveos กดไป กด open ครับผม select target ครับผม select target คืออะไร select target คือที่อยู่ของตัว flash drive เดี๋ยวมาดูกันแป๊บหนึ่ง เราต้องเสียบ flash drive ผมมี flash drive เดี๋ยวเอา flash drive มาเสียบที่คอมด้วยนะ โอเค มากันต่อ ผมเสียบ flash drive เรียบร้อย select target ครับผม นี่ มันก็ขึ้นเห็นไหม ดูให้ดีนะครับ บางทีเราเสียบหลายพอร์ตนะฮะ อ่า อย่าไปเขียนทับฮาร์ดดิสก์นะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ ดูให้ดีนะครับ เรา ยู เอส บี SanDisk สามจุดสอง Gen หนึ่ง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สามสองจิก ติ๊กไปให้ถูกต้องนะครับ select โอเค ทำการ flash เลยนะฮะ กด yes มันก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการ flash ตัว hiveos Linux เนี่ย เข้าไปที่ flash drive นะฮะ เนี่ยเห็นไหม ใช้เวลาแค่ประมาณ สองนาทีครึ่งเอง ความเร็วก็อยู่ที่ ยู เอส บี ด้วยนะครับ ยิ่ง เอส เอส ดี เนี่ย เคยมีลูกค้าให้ผมทำเป็นตัว เอส เอส ดี เนาะ ใช้เวลาแค่ไปถึงประมาณครึ่งนาทีเสร็จเลย เพราะ เอส เอส ดี มันเขียนเร็วอยู่แล้วนะ แต่นี้ flash drive เรา ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ไม่รู้ว่าอ่านเขียนเท่าไหร่ ไปดูกัน ไปดูกัน มันมีบอกไหม นี่ไง ความเร็วสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกต่อวินาทีนะฮะ แต่เขียน เขียน เขียนไม่น่าจะถึงเท่านี้หรอก อ่า เนี่ย แต่ก็เร็วพอสมควรนี่ มันบอกแค่เขียนลง flash drive เนี่ย ประมาณ สามสิบห้า สามสิบห้า แล้วกันตีเฉลี่ย สามสิบห้า เมกต่อวินะฮะ ไฟล์ก็ประมาณ เจ็ด จิกนะครับ โอเค ก็รอกัน โอเค ตอนนี้นะครับ เราก็เสร็จสิ้นการ flash complete นะฮะ ของตัว hiveos เข้าไปใน flash drive แล้วครับผม อ่า ทีนี้ต้องบอกก่อนว่า ก่อนที่จะนำ flash drive ไปเสียบที่ rig ของเรานะครับ ต้องทำยังไงบ้าง โอเค ก่อนที่จะนำ flash drive ไปเสียบนะครับ ก็สมัครสมาชิกที่ Hive OS on Pool เนี่ยฮะ อ่ะ เดี๋ยวเข้าหน้าเว็บใหม่ Hive OS อ่ะ Sign in นะฮะ เนี่ยก็ register อะไรให้เรียบร้อยนะครับ อีเมลนะฮะ อีเมล login ก็คือ user ที่เราจะใช้นะครับ แล้วก็ password ก็ตั้งไปนะฮะ อ่า ตั้งไป ตั้งไปปุ๊บเนี่ย ก็กด register แล้วมันจะส่งเลขไปที่เมล หก ตัวมั้งก็เอาเลขมาใส่ แล้วก็มันจะเข้า login Hive OS ได้เลย แล้วก็เปิด ทู เอฟ เอ ด้วยนะครับผม แต่อันนี้ผมสมัครไปแล้วเนาะ แล้วทีนี้ พอเข้าระบบ hiveos มันก็จะเข้าหน้านี้เลยเห็นไหม The Hive Hive OS Farm นะครับ เนี่ย มันก็จะมีฟาร์มของเรามา เนี่ยผมมีสองฟาร์ม เราก็เปิดเข้าไปที่ฟาร์มก่อน เอาไฟล์เทฟาร์ม test แล้วกันอ่ะ เปิดที่ฟาร์มปุ๊บเนี่ย เราต้องสร้างอะไรก่อน เราต้อง add worker ก่อนครับ add rig ครับผม connect existing นะครับ อ่ะ โอเค ก็คือตัวฟาร์มเป็นเป็นฟาร์ม test นะครับ แล้วก็ชื่อ rig อันนี้ชื่อเก่า อันนี้ฟาร์มเอ้ย worker นี่นะฮะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อ worker สี่แปดสี่เก้าสามห้าห้า ได้ไป setting ครับ นี่ test อ่ะ ผมพิมพ์ไว้ test อ่ะ โอเค กดอัปเดตครับ โอเค password มันจะตั้งมาให้ครับ ไม่ต้องมายุ่งกับมันอะไร เราสามารถลบออกได้ด้วยนะ ลบ worker ออก advanced ครับ นี่ remove worker คุณต้องการลบ worker นี้ใช่ไหม พิมพ์ว่า yes confirm มันก็ลบหายไปเลยอ่ะทีนี้ฮะ อันนี้ก็สำคัญครับผม ก่อนที่จะนำ flash drive เนี่ยไปเสียบกับ rig ของคุณ คุณต้องดึงไฟล์ rig ออกไปในไว้ใน flash drive กดมันจะโหลดเห็นไหมฮะ แสดง ในไฟล์เนี้ยมันจะเขียนตัว worker มาอยู่ในนี้เห็นปะนะฮะ เห็นไหม worker name test farm ไอ ดี นี้เราไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมันเลย แค่ cut หรือ copy ออกมา cut เลยก็ได้อ่ะ cut ตัวนี้มาปุ๊บนะครับ เข้าไปที่ this พี ซี นี่ฮะ flash drive ของเราเห็นไหม Hive OS นี่ เราก็เอาไฟล์ rig เมื่อกี้ ไฟล์ rig ไอตัว rig ที่โหลด ที่โหลดจากตรงนี้เนาะ rig dot con นะครับ config เนี่ย เข้ามาใส่ในนี่เลย โอเค ก็เป็นอันเสร็จครับ แล้วก็นำ flash drive เนี่ย เข้าไปเสียบที่ rig ของคุณได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ วิธีทำขั้นตอนต่อไปก็คือ อยู่ในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมาสอนสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนครับ